สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์นะคะ กลับมาพบกับพลอยในช่อง ploy19 tarot วันนี้เป็นคลิปของคนโสด แล้วก็คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยาเนาะ 16-30 กันยา 16 สิงหาถึง 16 กันยาค่ะ แบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ไทยเนาะ ผู้ที่เกิดระหว่างนี้แหละค่ะ 16 สิงหาถึง 16 กันยา คุณสะดวกดูแบบตะวันตกลัคนาราศีก็ดูได้หมดเลยค่ะ เลือกที่ตรงกับคุณเนาะ เพราะว่าดวงนี้ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครค่ะ อาจจะมีตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ ดูเป็นแค่แนวทางและความบันเทิงนะคะ แล้วก็เรื่องราวหน้าไพ่ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนสลับกันได้ด้วยนะ ให้รับแต่พลังงานที่ดีเนาะ อะไรที่ไม่ดีปล่อยผ่านไปเลยค่ะ ไม่ใช่ดวงของคุณ อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาเนาะพลอยทิ้ง ID ไลน์ไว้แล้ว ราคาค่าครู 30 นาที 299 บาท 45 นาที 500 บาทนะก็มาสอบถามรายละเอียดกันได้ แล้วก็ใครที่กำลังสนใจอยากเป็นนักพยากรณ์โหราศาสตร์ไพ่กำลังศึกษาอยู่อยากเรียนนะถึงขั้นอ่านไพ่ได้ แล้วก็ทำคลิป YouTube ได้ก็แอดมาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยค่ะนะพลอยก็ทิ้ง ID Line ไว้อย่างที่บอกค่ะ แล้วก็ราคาก็มีอยู่ 2 ราคานะคะสำหรับไพ่ Oracle แล้วก็ไพ่ทาโร่นะคะ ก็มาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยค่ะ ทีนี้มาดูกันนะชาวโสดเป็นยังไงบ้าง ใครที่เข้ามาใหม่เนาะพลอยฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์ให้พลอยด้วยเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปค่ะ ดูคนโสดก่อนนะคะคนโสดตัวตนไพ่ได้ Judgment ค่ะตัวตนของคุณได้ Judgment 2 เหรียญ 6 เหรียญ 2 ไม้เท้า 5 ดาบ 1 เหรียญ ความคิดนี่น่าจะคิดเรื่องการเงินเป็นส่วนใหญ่นะตอนนี้ <laughs> อารมณ์แบบการเงินนะ คนโสดนะการงานการเงินขึ้นมาอยู่ในความคิดมาดูอีกค่ะ เรื่องของงานจะค่อนข้างแบบคิดหนักนะคนโสดค่ะ ช่วงนี้คิดเรื่องงานเรื่องเงินเป็นซะส่วนใหญ่เนาะตัวตนนะไพ่ Judgment คุณมีโอกาสได้รับบางสิ่งบางอย่าง คนที่กำลังเจอปัญหาบางสิ่งบางอย่างกำลังที่จะถูกปลดปล่อยแล้วนะกำลังที่จะได้รับข่าวดี การติดต่อมาของอะไรบางอย่างใครบางคน เช่นไปสมัครงานไว้ เช่น หรือรอบางสิ่งบางอย่าง คุณจะได้รับการติดต่อมาแล้วค่ะนะผลจะออกมาเป็นยังไงก็เป็นแล้วแต่ดวงของบุคคล แต่ว่าไพ่ Judgment เนี่ยมันบ่งบอกถึงการได้รับพลังงานดีๆ เห็นไหมเทวดามาปลดปล่อยเอาของขวัญมาฝากด้วย ฉะนั้นบอกว่าคุณกำลังจะได้รับโอกาสหรือจะได้รับข่าวสารบางอย่าง แล้วบางคนดีมากนะ บางคนก็ดีปานกลาง หรือบางคนก็อาจจะรับรู้มา แต่มันก็จะเป็นข่าวแบบไหน เราก็ว่ากันไปอีกที แต่รู้สึกว่าไพ่ Judgment เป็นไพ่ที่ดีก็แล้วกันนะคะทีนี้ไพ่ของความคิดคุณล่ะนะ2 เหรียญการเงินช่วงนี้กำลังคิดถึงให้การเงินมันหมุนเวียนเข้ามาให้ประคองชีวิตได้นะ อยากได้เงินก้อนเหมือนกัน อยากได้เงินที่เข้ามาแล้วมา support ในช่วงนี้ที่มันกำลังอึดอัดอยู่อาจจะเป็นเรื่องของปัญหาธุรกิจที่มันกำลังแบบซบเซานะ เราต้องประคองลูกน้องต้องประคองธุรกิจหรืออะไรก็ช่างนะให้เหมือนอยากจะได้เงินเข้ามาค่ะเหนื่อยไหมเหนื่อยนะแต่ก็ยังคงต้องทำต่อเพราะว่ามันทิ้งไม่ได้เนาะเศรษฐกิจแบบนี้ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยมันก็จะยิ่งดูแย่เข้าไปใหญ่เนาะฉะนั้นไพ่ของจิตใต้สำนึกบอกอะไร รอการเงินจริงๆนะรอการเงินนะแต่คนที่คุณเองก็เป็นอะไรที่แบบเหมือนเป็นคนที่ทำงานหลายๆอย่างนะทำงานที่แบบช่วงนี้อารมณ์อ่อนไหวนะเป็นคิงถือถ้วยนะถ้วยก็คือน้ำเนาะฉะนั้นบอกว่าถึงแม้เราจะเป็นแบบดูแข็งแกร่งหรืออะไรแต่ว่าจริงๆพอเอาเข้าจริงๆเจอปัญหาแบบนี้ก็มีอ่อนไหวมีกังวลกันได้บ้างนะแต่ว่าเป็นคนที่สู้งานเป็นคนที่ทำงานหนักนะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการงานชีวิตมั่นคงนะฉะนั้นอาจจะเป็นถึงขั้นเจ้าของกิจการอะไรเงี้ยแต่คนที่เป็นลูกน้องเขาก็ยังคงแบบต้องการที่จะแบบหาเงินมาประคับประคองกับภาระที่แบกรับอยู่ในอดีตที่ผ่านมานะการงานของคุณมันเด่นนะมันเด่นนะมันในลักษณะของ อาจจะทำงานหลายๆอย่างอย่างที่บอกนะเพราะว่าคิงถ้วยก็คล้ายๆจับไว้2มืออันนี้ก็2มือนะมีงานประจำมีงานเสริมฉะนั้นในอดีตที่ผ่านมามันก็ดูเด่นแหละมันก็ดูเด่นแหละมันก็ไปได้นะเรื่องของงานแต่ว่าพอมาเจอสถานการณ์ในช่วงจังหวะแบบนี้นะอาจจะอึดอัดหน่อยนะมีจังหวะบางสิ่งบางอย่างคุณจะเริ่ม แนวโน้มนะเหมือนคุณจะเริ่มแบบทิ้งบางอย่างเพื่อเอาบางอย่างไว้ คุณเหมือนจะทิ้งบางอย่างนะแนวโน้มในอนาคตเหมือน อาจจะมีอะไรที่มันต้องมันเหมือนไม่ไหวอะอาจจะแบบบางคนนะต้องลดลูกน้องต้องลดพนักงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นช่วงเนี้ยนะมีพลังงานที่ดีก็จริง judgment ตัวตนก็จริงคุณมีความกระเตื้องกระตือรือร้นก็จริงแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างมันเป็นภาวะของมันนะฉะนั้นช่วงเนี้ยนะก็ให้ระวังนะก็คือเรื่องของการที่แบบ ทำอะไรพูดอะไรนะทำอะไรให้ใจเย็นๆใจเย็นไว้ก่อนนะเพราะว่าบางทีอ่ะมันอาจจะไม่ใช่คุณทิ้งอ่ะแต่ว่ามันจะมีคนเข้ามาช่วยรู้อะไรแต่พอเราใช้อารมณ์กับเขาเขาอาจจะยอมแพ้รู้สึกว่าเหนื่อยนะฉะนั้นการที่ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ ให้ดูแล คนรอบข้างด้วยนะคนรอบข้างด้วยฉะนั้นพลอยมองว่าถ้ามองเป็นเรื่องของอันเนี้ยมีเกณฑ์มีโชคเล็กๆน้อยๆแหละที่จะเข้ามานะโชคเล็กๆน้อยๆนะจะเข้ามาแต่ว่ามีบางอย่างที่ก็ต้องเสียไปมันอาจจะเป็นทุกขลาภอะค่ะมันอาจจะเป็นทุกขลาภเนาะต้องเสียอะไรบางอย่างไปแล้วก็ได้อะไรบางอย่างมาถ้ามองว่าเป็นความสัมพันธ์ล่ะ ในอดีตอาจจะเป็นรักซ้อนนะเหมือนกับไม่ได้ความชัดเจนอ่ะอาจจะห่างไกลกันด้วยนะคุณก็เลยถอยออกมาก็ได้นะความสัมพันธ์ที่มันแบบประคับประคองมารู้จักกันมานานคบกันมานานแต่มันไม่ได้ความก้าวหน้าหรือความสัมพันธ์ที่มันมีคนแทรกเข้ามาคุณก็ถอยออกมาฉะนั้นไพ่บอกว่ามีเกณฑ์มีคนเข้ามาไหมมีนะมีเกณฑ์มีคนเข้ามาเขาอาจคุณอาจจะรู้ตัวอยู่แล้วว่ามีคนมาแอบชอบมีคนมาแอบมองหรืออะไรแต่คุณแค่ยังไม่พร้อมนะเพราะว่าธุรกิจการงานการเงินของคุณมันยังแบบทำให้คุณมีความกังวลอยู่นั่นเองนะฉะนั้นไพ่บอกว่า ไม่ต้องกังวลมากไปนะชาวราศีสิงห์นะทุกอย่างมันจะเป็นไปนะอาจจะช่วงแค่ระยะเวลาครึ่งเดือนนี้ก็อาจจะมีช่วงที่แบบทำให้เราคิดมากไปบ้างในช่วงนึงแต่ว่าถ้าด้วยความที่แข็งแกร่งของคุณแล้วคุณผ่านไปได้ค่ะชาวราศีสิงห์มาดูไพ่แนะนำนะคะ การเงินก็ถึงบอกนะแค่ประคับประคองช่วงนี้ก็เหมือนรอเงินเพื่อจะมา support อะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะ มาดูกันค่ะอยากได้เงินก้อนเลยแหละนะอยากได้เงินก้อนมาดูว่าไพ่ CMC อี้จริงอยากบอกอะไรกับชาวราศีสิงห์คนโสดคะไพ่อยากแนะนำว่าอะไรคะขอดูหน่อย ได้เลข23ค่ะนะได้เลข23เก่าไปใหม่มาผลประโยชน์สูงกว่านะคะบางสิ่งบางอย่างเห็นไหมที่พลอยบอกไงนะบางทีคุณต้องทิ้งบางสิ่งบางอย่างแล้วคุณก็จะได้รับบางสิ่งบางอย่างฉะนั้นไพ่บอกว่าเก่าไปใหม่มาอาจจะผลประโยชน์สูงกว่าคุณอาจจะคิดมาระยะหนึ่งแล้วก็ได้สิ่งที่บอกว่าปลดปล่อยเนี่ยอาจจะมีคนมาชักชวนทำอะไรหรือทำกิจการงานอะไรที่คุณรู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องดีบางสิ่งบางอย่างคุณก็ต้องปล่อยออกไปบางที ลูกน้องบางคนที่ทำงานแย่ๆเราอาจจะหาคนใหม่มาเพื่อทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นลักษณะนั้นเพราะว่ามันเป็นลักษณะของการที่พลอยบอกว่าทุกขลาภบางทีมันต้องเปลี่ยนอะไรเพื่อได้สิ่งใหม่ๆมานะคะชาวราศีสิงห์ค่ะต่อไปคนโสดค่ะ อ๋อไม่ใช่ <laughs> ต่อไปคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะขอดูความสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหน่อยค่ะ อุ้ยไพ่นะไพ่หักไปละขอดูหน่อยค่ะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนพลังงานหน้าไพ่สามารถสลับกันได้นะคะเรื่องราวพวกนี้ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะเป็นให้ดูเอาว่าเราเป็นคนถูกกระทำหรือความสัมพันธ์เราเป็นเราอยู่ในลักษณะแบบไหนก็อย่าไปซีเรียสนะดูเป็นแค่แนวทางและความบันเทิงค่ะนะคะแล้วก็ ให้รับแต่พลังงานที่ดีนะไม่ใช่ดวงส่วนตัวอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาเลยค่ะนะมาดูกันคนโสดคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน10ดาบช่วงนี้เป็นอะไรคะหนักมากเลยเหรอมีปัญหาอะไรกันคะ3เหรียญทั้งที่มี อาจจะอึดอัดกับคำสัญญาคำพูดก็ได้นะเคยตกลงกันไว้เคยรู้สึกว่าคำพูดของเขามันน่าจะส่งผลให้เรารู้สึกว่าเรารู้สึกแบบมันจะน่าจะดีความรู้สึกนี้ความสัมพันธ์นี้มันน่าจะดีนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วความพูดหรือการกระทำมันไม่ตรงกันนะไม่ตรงกันมันทำให้คุณเองก็อึดอัดไปไหนจากความรู้สึกนี้ไม่ได้ยังอยู่กับความรู้สึกนี้ที่แบบอึดอัดมากๆนอนจมกองเลือด ถึงแม้จะพยายามพูดพยายามคุยกันแล้วนะคะแต่ว่าความนิ่งเฉยของเขามันยังมีอยู่นะคือพยายามพูดก็จริงแต่ว่าก็ไม่ได้ให้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนคุณคาดหวังไปอนาคตข้างหน้านะพยายามขมักเขม้นที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันดีแต่ว่า อีกคนหนึ่งนะปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะเรื่อยๆเฉยๆนะมีเราก็ได้ไม่มีเราก็ได้อยากมาก็มาอยากหายก็หายอารมณ์แบบนี้เลยนะแล้วพอมาก็หันหน้ามาพูดมาคุยทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นชาวราศีสิงห์แบบว่ารู้สึกเหนื่อยค่ะเพราะว่าเป็นคนที่คาดหวังความสัมพันธ์คือไปอนาคตอะถึงฉันจะมีคู่อยู่แล้วคุณจะมีคู่อยู่แล้วแต่ว่าก็ให้มัน support ความรู้สึกกันดีกว่านี้ก็ได้อารมณ์ประมาณนี้ค่ะ มาดูกันค่ะ ขอไพ่ให้กับ ชาวราศีสิงห์5ใบค่ะ ขอไพ่ให้กับชาวราศีสิงห์5ใบ8ถ้วยค่ะตัวตน8ถ้วย ความคิด8ดาบ <coughs> เสียงเริ่มหายอีกแล้วเนาะ จิตใต้สำนึก6ถ้วย Judgment ค่ะแล้วก็9ถ้วยนะ9ถ้วย มาดูคู่กรณีค่ะคนคุยเนาะ9เหรียญโอ้โห9ถ้วย9เหรียญลักษณะคล้ายๆกันนะ2ถ้วยค่ะ1ดาบ The Hierophant แล้วก็ The High Priestess นะมีไพ่ของ ชาวราศีพฤษภชาวราศีมีนกรกฎพิจิกมีนได้ด้วยนะเพราะว่าธาตุน้ำแล้วก็มีดาบมิถุนตุลกุมนะเป็นใครก็ได้ไม่ต้องซีเรียสนะคะ บางคนบอกว่าไม่ฉันคุยกับคนนี้ไม่เห็นพูดขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยดูไม่ตรงอ่ะก็บอกแล้วนะเป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะอย่ามาดราม่าเนาะอย่ามาดึงดราม่านะ <laughs> โอเคนะมาดูกันต่อนะมัน ไพ่บอกว่าอะไร8ถ้วย8ถ้วยชาวราศีสิงห์พักและถอยออกนะพักและถอยออกเป็นอารมณ์อ่ะเพราะว่ามันเป็นช่วงอารมณ์ของความรู้สึกเพราะถ้วยคือความรู้สึกของถ้วยคือความรักความรู้สึกคือเรื่องของอารมณ์ให้เห็นหน้าพระจันทร์ไหม เหงาเชียนะเศร้าเชียถอยหลังออกไปด้วยอารมณ์เสื้อสีแดงคืออารมณ์คือความรู้สึกโมโหน้อยเนื้อต่ำใจนะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ขอเงียบก่อนนะขอเงียบก่อนความรู้สึกนี้นะมันเจ็บปวดมากๆเลยนะรู้สึกอึดอัดรู้สึกแย่กับความสัมพันธ์นี้แต่ถามว่าหลุดได้ไหมก็หลุดไม่ได้ยังคงวิตกมากๆนึกถึงจิตใต้สำนึกนึกถึงคนเก่าๆนะนึกถึงความสัมพันธ์เก่าๆนึกถึงอดีตเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันเคยดีอ่ะมันอาจจะเคยดีรู้จักกันมานานเขาทำไมเมื่อก่อนเธอไม่เป็นคนแบบนี้ทำไมแต่ก่อนเธอดีกว่านี้เธอแบบดีกับฉันมากเลยวันนี้ทำไมดูเฉยชาดูห่างหายไปอะไรเงี้ยเขานึกถึงความรักเก่าๆสิ่งเก่าๆนะ judgment ในอดีตที่ผ่านมาเขาเองอาจจะรับรู้อะไรมาชาวราศีสิงห์เนี่ยรู้อะไรมาว่า แท้ที่จริงแล้วนะที่ฉันต้องเดินถอยหลังออกมาเนี่ย เพราะว่าคุณไม่ให้ความชัดเจนกับฉันหรือเปล่าหรือคุณมีคู่อยู่แล้วนะมาพันธนาการฉันไว้อย่างเงี้ยคุณมีคู่อยู่แล้วคุณมีคนของคุณอยู่แล้วหรือเปล่ากลายเป็นชาว ราศีสิงห์ก็รู้สึกว่าอยากจะถอยออกนะ Judgment บอกว่าอาจจะปลดปล่อยตัวเองก็ได้นะ คือถอยออกในที่เนี้ย8ถ้วยมาเป็น9ถ้วยเห็นไหม8ถ้วยมาเป็น9ถ้วยคือฉันอยู่ก็ได้ฉันพยายามจะอยู่คนเดียวให้ได้ตอนนี้คือฉันจะเข้มแข็งนะฉันจะมีกำแพงของตัวเองฉันจะลักษณะแบบนี้เลยนะรู้สึกแบบฉันจะต้องต่อต้านคุณให้ได้ฉันจะไม่เอาอีกแล้วนะเป็นความรู้สึกณเวลานี้นะณเวลานี้นะขณะนี้ก็คือรู้สึกแบบนั้นฉันแบบ ไม่ไหวอะไม่ไหวนะหรือคุณกำลังนึกถึงเขาก็ได้แนวโน้มมันเหมือนว่าคุณไปเกี่ยวข้องกับคนที่รักอิสระมากๆอะค่ะมันเป็นไพ่ที่บอกว่า9ถ้วยเนี่ยคือมันยังไม่เต็ม10ถ้า10คือความสมบูรณ์ถ้วยคือความรักความสัมพันธ์เต็ม10คือสมบูรณ์แต่มันขาดไปหนึ่งก็คือความเหงาหรือการมีคู่นั่นเองฉะนั้นไพ่บอกว่าตัวคุณเองก็ได้อาจจะถอยออกมาเพื่อมาตั้งหลักด้วยการที่ฉันจะถอยออกมาเพื่อฉันจะกลับไปเป็นคนโสดไหมฉันจะไม่ต้องคบไม่ต้องคุยดีไหมอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้มาดูค่ะเขาล่ะโอ้โหพลังงานใบแรกมาเลยรถค่ะอยู่ได้นะอยู่มีความสุขเลยนะคนนี้คือพลังงานของเขาคือไม่ให้เด่นในเรื่องของความสัมพันธ์เขาให้เด่นในตัวที่ว่าตอนนี้เขาเห็นเรื่องของเงินเรื่องของการทำหน้าที่ชีวิตเขาให้มีคุณค่าให้สมบูรณ์แบบที่สุดนะฉะนั้นเป็นคนที่แบบไม่ได้ค่อยได้แคร์ความรู้สึกอะไรง่ายเป็นคนที่เข้มแข็ง9ถ้วยบอกอะไร9ถ้วยเป็นคนที่อยู่คนเดียวก็จริงนะแต่ถ้วยมันคือความรักความสัมพันธ์ไงโสดเนี่ยก็เพราะว่าก็ยังพูดคุยมีความสัมพันธ์ยังสามารถคบคนอื่นได้แต่ไม่ชอบผูกมัดแต่คนนี้คือ มันไม่ถ้วยอ่ะมันเป็นเหรียญนะเหรียญคือหนักแน่นคือเงินเนี่ยคิดเรื่องของเงินเรื่องของความชีวิตมั่นคงก็เลยไม่ได้ใส่ใจว่าความรักจะเป็นยังไงคนคนนี้เป็นอารมณ์แบบนี้นะทั้งที่ความคิดมีนะถามว่าความคิดมีไหมมีความรักไหมเขาเองอาจจะมีอะไรอยู่ในใจมีคนของเขาอยู่ในใจแล้วหรือเปล่าหรือมีบางอย่างที่เขาขยับคืบหน้าไม่ได้นะขยับคืบหน้าความสัมพันธ์ไม่ได้นะเขาบอกว่า ใครที่จะให้ความรักเขาต้องรู้นะว่าให้เขาก่อนนะเขายืนไม่หนาแน่นเลยเขาอาจจะเป็นคนที่ยืนไม่หนาแน่นยืนไม่นี่พร้อมรับนะพร้อมรับใครชอบเขาใครใส่ใจเขาส่งมาแต่เขายังไม่พร้อมที่จะยื่นให้ใครความรักไม่เท่ากันเขาให้ความสำคัญกับตัวเองเป็นอันดับหนึ่งเนาะทีนี้มาดูค่ะไพ่จิตใต้สำนึกอะบอกว่าตอนนี้เขาเองก็แบบเป็นคนที่แบบเจอปัญหานู่นนี่นั่นนะเขาเลยไม่ค่อยอยากเอาอะไรมาใส่ในความคิดนะปัญหาคือเขาเป็นคนที่ ชอบสู้กับปัญหาชอบแบบว่าถ้าปัญหาเข้ามาฉันต้องแก้ปัญหาแล้วก็คือไม่สนใจสิ่งอื่นเป็นคนแบบนี้ค่ะนะไพ่บอกว่าเขานิ่งมากๆนะเป็นคนที่นิ่งมากๆในอดีตเขาพยายามเป็นอย่างนี้แล้วเขาก็พยายามเป็นอย่างนี้อยู่นะไพ่ของไพ่พระก็คือคนที่แบบเป็นครูบาอาจารย์เป็นคนที่อายุเยอะก็ได้เป็นคนที่แบบวางตัวนิ่งมากๆค่ะวางตัวแบบเฉยมากๆนิ่งมากๆอะค่ะ ไพ่ The Hierophant อ่ะก็คือเหมือนคนที่รักสันโดษชอบอยู่คนเดียวชอบแบบ เป็นไพ่พระเนาะก็คือแบบความเงียบอะนะฉะนั้นเขาไม่ชอบแบบ การที่จะเอาอะไรมาผูกมัดตัวเองให้มากนะอารมณ์ไพ่ของ The High Priestess ก็เหมือนกันตอนนี้เขาคือเป็นคนที่แบบอาจจะมี2บุคลิกนะมี2บุคลิกแล้วก็ The High Priestess อาจจะมีคนที่ไม่มือความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่เราสองคน The High Priestess คือกิ๊กคือกั๊กคือความสัมพันธ์ที่ซ่อนเร้นน่ะฉะนั้นถ้ามองว่าเป็นอารมณ์เขาก็เป็นคนที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงช่วงนี้แบบไม่แน่ไม่นอนด้วยก็ได้แล้วหรือเขาก็มีบุคคลอื่นที่แทรกเข้ามาในความสัมพันธ์ด้วยมันเป็นแนวโน้มนะแต่ตัวคุณน่ะพลอยว่ารู้สึกแบบถ้าไม่ได้ชัดเจนอ่ะถอยเหอะถอยเหอะอย่ากลับมาอย่ามายุ่งกับฉันอีกอะไรประมาณนี้นั่นชาวราศีสิงห์มาดูกันค่ะ มาดูว่า แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> มาดูหน่อยว่า ชาวราศีสิงห์คุณรู้สึกนึกคิดยังไงกับเขาอยู่หรือรู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นคะขอดูความรู้สึกนึกคิดของชาวราศีสิงห์ The Hangman ความสัมพันธ์ที่มันมัดแล้วไปไหนไม่ได้นะมันมัดแล้วไปไหนไม่ได้นะอยู่อย่างเงี้ยรู้ทุกอย่างนะความสัมพันธ์ไม่คืบหน้ารังไม่ตัดสินใจไม่เอาแน่เอานอนไม่ได้เขาไม่คว้าเราไว้อันเดียวเขาคว้าสองอันนะคุณเองก็รังเลว่าคุณจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้เพราะรู้สึกว่ามันไม่ได้คืบหน้านะพลอยมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะพูดและอยากจะแสดงอะไรออกมาและนะ นะ นะก็ยังคงนึกถึงความรู้สึกเก่าๆอยู่ดีอะจะพูดจะอธิบายหรือจะอะไรนะอยากได้คนเก่าๆกลับมาก็ได้อยากจะบอกเขาอะอยากจะให้เป็นอย่างนี้ในอดีตทำไมทำอย่างนี้ได้ทำไมอดีตทำอย่างนี้ได้แต่ว่าณปัจจุบันมันบ่งบอกถึงว่า มันรู้สึกไม่คืบหน้าก่อนหน้านี้เหมือนจะทำดีนะแต่วันนี้ทำไมกลายเป็นแบบนี้อารมณ์ประมาณนั้นเลยค่ะมาดูกันค่ะว่าคู่กรณีล่ะ คู่กรณีของชาวราศีสิงห์เสียงเริ่มหายแล้วเนาะเดี๋ยวก็ต้องพักก่อนนะคะ <laughs> พักก่อนนะจะไม่วันนี้อาจจะได้แค่นิดเดียวนะได้กี่คลิปเองนะมาดูกันชาวราศีคู่กรณีค่ะนะ5ดาบ7ดาบขออภัย5ไม้เท้าอ่ะนะ4ไม้เท้า เขาบอกว่าตัวเขาอะมีภาระตัวเขาอะมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาอะคืบหน้ากับความสัมพันธ์นี้ไม่ได้จริงๆคุณเองอาจจะรู้ว่าเขามีอะไรนะความสัมพันธ์ที่มันมีหลายคนหรือปัญหาที่เขาเจออยู่เขานะกำลังอยากจะเคลียร์ปัญหาก็จริงแต่มันมีไพ่ของคำว่าคนที่จะไปกับเขาในอนาคตคือเขาต้องเลือกดีแล้วคนนั้นคนนั้นต้องใช่แล้วอะนะเขาความรู้สึกเขาพลอยมองว่าเขารู้สึกแบบนี้ว่าถ้าคนที่จะไปกับเขาอะนะ เขาขอเคลียร์ภาระเขาก่อนเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับตัวเขาเองนะหรือเขาเองอ่ะมันจะไม่ได้มีความสัมพันธ์แค่คนเดียวฉะนั้นความสัมพันธ์ของเขาวันข้างหน้าถ้าเขาจะเลือกมันต้องดีมันต้องมั่นคงเขาจะแบบที่เขาไม่ยอมเลือกใครที่เขายังไม่ยอมตัดสินใจอะไร คือเขายังหาคนที่มันเป็นแบบนี้ไม่ได้ คนที่มันให้ความมั่นคงหรือเขาพร้อมที่จะไปตรงนี้ไม่ได้อะค่ะนะเป็นคนที่แบบรักสันโดษแล้วก็คิดถึงอนาคตนะ คนเป็นคนที่วางแผนอนาคตนะอารมณ์ประมาณนั้นขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณ ในช่วง1 16แล้วกัน16ถึง30กันยาค่ะ นี่ไงมาอีกแล้วนะ โอ้ ทั้ง7ดาบ5ดาบ2ดาบนะ4ดาบอีก โอ้ยนะความสัมพันธ์แย่นะในช่วง15วันนี้นะต่างคนต่างแบบเลือกที่จะนิ่งเพราะว่าชาวราศีสิงห์พลังงานก็แบบถอยออกแล้วอะรู้สึกไม่ดีนะเมื่อคุณไม่ได้แคร์ความรู้สึกฉันเท่าไหร่ฉันจะปล่อยแล้วนะฉันจะเลือกที่จะนิ่งเขาเองก็จะแบบไม่ใส่ใจ นะไม่ใส่ใจจะหันหน้าไปทำมาหากินแล้วอะชาวราศีสิงห์จะรู้สึกแบบนั้นฉันจะไปแบบนี้แล้วแต่พลอยมองว่า ทำไมถึงขยายรู้ไหมฮะเพราะว่ามันยังมีความต่อเนื่องอยู่ถึงแม้จะนิ่งถึงแม้จะอะไรมันไม่ได้ขาดอะมันไม่ได้ขาดเห็นไหมขยายคือยังรู้สึกว่ามันเหมือนจะยังต่อเนื่องอะนะก็เลยขยายออกมาเป็น3เหรียญฉะนั้นพวกคุณก็ยังหันหน้ามาคุยกันยังหันหน้ามานะแต่ความเงียบมันมากกว่าเหมือนเราแบบเขาเรียกว่าอะไร กำลังจะก้าวเข้าสู่ป่าช้า <laughs> ก้าวเข้าสู่ป่าช้ามันจะต้องมีความเงียบแล้วพอท้ายๆอ่ะท้ายๆสุดป่าช้าก็จะเริ่มมีเสียงอะไรนะฉะนั้นหลุดออกแล้วมันก็จะโล่งฉะนั้นช่วงต้น อาทิตย์เลยอ่ะนะมันก็จะเป็นความเงียบเพราะมันอาจจะ สุมมาจากเดือนต้นเดือนนะก็มาเนี่ยพอไปปลายเดือนอาจจะมีเริ่มมาพูดมาคุยบ้างแต่ว่าความรู้สึกมันก็ไม่เติมเต็มเท่าไหร่เพราะว่ากลับมาก็เป็นภาวะเดิมณเวลานี้เนี่ยคุณจะรู้สึกแบบ ลังเลมากเลยจะเอายังไงจะรู้สึกแบบเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้มากๆนะทั้งลังเลทั้งอ่อนไหวคิดถึงไหมคิดถึงนะอ่อนไหวคิดถึงมีสารพัดความรู้สึกเลยแต่ว่าขอนิ่งดีกว่านะเนาะโอเคค่ะมาดูไพ่นะมาดูไพ่สรุปไพ่แนะนำนะขอไพ่ ของเล่นใหม่ของพลอยนะ เซียมซีอี้จริงค่ะอยากบอกอะไรกับ ชาวราศีสิงห์คะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ เลข31นะ31ดวงอาทิตย์กลางวันแสงแดดมีพลัง มองไม่ค่อยเห็นนะฮะดวงอาทิตย์กลางวันแสงแดดมีพลังนะคุณนะคุณควรจะแบบเขาบอกว่าอะไรการที่ เหมือนกับว่ามันเป็นเวลาของคุณน่ะเช่น ถ้าเวลาที่ดวงอาทิตย์ขึ้นเนี่ยก็คือเป็นดวงเวลาของอาทิตย์ใช่ไหมฉะนั้นถ้าเวลาของคุณน่ะ เมื่อไหร่ที่คุณนะ เรียกพลังของตัวเองรู้ว่าจังหวะของคุณคือตอนเนี้ยเขาไม่ได้แคร์เราเขาไม่ได้รักเราถ้าคุณ รวมพลังรวมลมปราณรวมพลังดึงกลับมานั่นแหละวันนั้นนะคุณจะรู้สึกได้ว่าอ๋อ เขาอะเป็นแค่เจ้ากรรมนายเวรเองเดี๋ยวเขาก็ผ่านไปฉะนั้นมันเป็นจังหวะที่คุณต้องเจอในลักษณะความมืดที่ครอบงำพระอาทิตย์ยังไม่โผล่พระอาทิตย์ของคุณยังไม่โผล่คือคุณยังคิดไม่ได้แต่วันหนึ่งเมื่อคุณคิดได้ปุ๊บนะแสงอาทิตย์ของคุณก็คือพลังของคุณนี่แหละนะมันจะปลุกให้คุณรู้สึกว่าอ๋อ นะคนคนนี้มาเพราะเป็นเจ้ากรรมนายเวรมาเพราะว่ามาให้ความสุขแป๊บเดียวที่เหลือเป็นทุกข์หมดเลยนะฉะนั้นคุณจะรู้สึกอย่างนี้แหละพลังของคุณเมื่อวันหนึ่งความรู้สึกของคุณได้คุณก็จะดึงตัวเองออกมาได้นะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบแต่ว่าอย่าถลำเข้าไปให้เราเจ็บแล้วเจ็บอีกอะไรเงี้ยถ้าวางนิ่งได้ก็วางนะอย่าไปพยายามวิ่งไล่วิ่งไล่นะวิ่งไล่ยิ่งเหนื่อยนะวิ่งไล่ยิ่งเหนื่อยเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะชาวราศีสิงห์สวัสดีค่ะ